สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายค่ะของมือวันที่อ่าวันที่แปดนะคะเดือนกันยายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากพ่อชัยภูมิค่ะพี่น้องคะแนวทางของพ่อชัยภูมินะคะงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องอ่าพอเราให้ 31 บนเนาะ สามหนึ่งผันมาออกลางนี่ค่ะพี่น้องคะสามหนึ่งมาออกลางนะคะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็ติดตามคือเก่าสำหรับแนวทางของพ่อชัยภูมินะคะพี่น้องคะได้มาแล้ว อ่าแนวทางของพ่อชัยภูมิมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ครับ ชุดชุดแรกสามสามหกครับ
โอ้มื้อนี้ รัฐบาลไทยเอาเลยติพ่อ
เอาเลยเอาเลขบนก่อนสามตัวบนก่อนครับ
เออได้ค่ะ
สามสามหก
อ่าสามสามหกค่ะ
สามสามเจ็ด
สามสามเจ็ดค่ะ
สามหกหก
สามหกหกค่ะ
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ดค่ะ
อีกอีกชุดนึงอีกสองตัวนะครับเนี่ย
ค่ะ
ห้าหนึ่งห้าสอง
ห้าหนึ่งห้าสองค่ะ
หกหนึ่งหกสองมีมียางละสี่คู่นะครับ
หกหนึ่งหกสองค่ะ
แม่น
สองตัวนี้เป็นบนล่างตีพ่อคะหรือว่าบนอย่างเดียวคะ
แม่นแม่นแม่น แม่นกันถึงบนล่างเชี่ยวออกบนล่างเชี่ยวออกล่างครับ
โอ้สองไอ้สองตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ครับ
เออได้เลยค่ะพ่อคะ
วันนี้เอาเลขล่างอีกสองคู่ด้วยครับเด้อ
โอ้บันนี้ล่างโดยเฉพาะตีพ่อ
สองสองแปดกับเจ็ดแปดนะครับ
สองแปดแล้วก็เจ็ดแปดค่ะ
มีมีมีเท่านี้แหละครับ
อืมมีเท่านี้วัติพ่อ
ครับ
มีตัวเน้นให้บ่คะ
หมดสันเลยเนี่ยใส่เป็นยังหลายมืออยู่ครับ
พ่อ โอ้บ่ทันได้เน้นว่าติได้ฝันได้หยังจักอันไปพ่องวดนี้
บ่บ่ฝันทะเลอยู่อยู่บ้านฝันบ่
ฮะ
อยู่บ้านได้ฝันบ่เงินเนี่ยเพิ่นแล้วมา
โอ้ยวังวังหนึ่งหันกับฝันมันเข้าอยู่ของหนูกะ มันเข้าห้าหกของเบิ่งแล้วรวยเข้าห้าหกค่ะ
บ่บ่ได้ซื้ออยู่บ้านที่ห้าหกก็ได้
บ่ได้ซื้อตอนตั้งแต่ตอนหวดได้แปดห้าหก
บ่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 ซื้อจากห้าสิบบาทจากร้อยบาทใช่ไหม
บ่ได้ บ่ได้ซื้ออีหยังเลย บ่ได้ซื้ออีหยังเลยฝันซื่อๆเพราะว่าถ้าไปซื้อนี่มันมันก็บ่ คือดวงช่วงนี้มันเป็นได้บ่ว่าเวลาไปซื้อนี่มันก็บ่ออกตัวที่เราอยากซื้อจังซี่นะค่ะบัดเราบ่ซื้อนี่
โอ้ โอ้
มันก็ออกอยู่จังซี่นะก็เลยว่าเออให้ เอฟ ซี เพิ่นซื้อจ้าที่เพิ่นมักนำ
เลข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 ของผู้ใดเข้าเนี่ยว่าจะมาอาจารย์เนี่ยครับ
หลายอาจารย์อยู่ที่พ่อเขาสามตัวนี่ก็มีสองอาจารย์อยู่ค่ะ
ทั้งทั้งกาฬสินธุ์เพิ่นเข้าบ่หลวงพ่อหลวงพุ่น
เอ่อเอ่อเพิ่นเขาวิ่งค่ะ
โอ้
บ่ได้
เลขชุดเลขชุดพวกเขาดิ
เลขชุดบ่เข้าอ่าคือเบิ่งแล้วรวยโทรหาเพิ่นรอบเดียว บ่ได้โทรรอบสองรอบสองนี่เอ่อเบิ่งแล้วรวยบ่ได้โทรหาเพิ่นค่ะเพิ่นของเพิ่นมันเข้ารอบสองรอบแรกเขาเลขวิ่งค่ะ
โอ้
ค่ะ
เหลือเหลืออีกเหลืออีกสองคู่เป็นเลยนะ
อีกสองคู่
ครับอันหนึ่งหนึ่งห้ากับศูนย์ห้าอีกเป็นเลยสมนึง
หนึ่งห้ากับศูนย์ห้าวัติคะ
นี่เนี่ยหลังจากเราออกบนแล้วก็เลขสมนี่ไง
หนึ่งห้าศูนย์ห้าที่พ่อเขียนลงได้เลยนี่
เขียนลงรถ
จ้ะเป็นบนเป็นล่างเนาะพ่อเนาะ
นั่นยุ่นละทั้งเช้าออกบนเรียกเรียกหลายคู่ตรงนี้เท่านี้ละ
เออค่ะค่ะค่ะ อืม
บ่ทันได้เวลาด้วยสิครับ
<laughs> บ่ทันได้เวลาเด้อพ่อบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวเบิ่งเรื่องเว้าตื้มเอาเองก็ได้ค่ะ
โอ้
จ้ะ เสียงฝนปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะพ่อเนาะ
เสียงได้ยินเสียงฝนอยู่บ่
แม่นค่ะมันมันตกใส่สังกะสีค่ะ
มันมันมันบ่แห้งจังมันยังตกลิ้นอยู่จ้ะ
เออตกลิ้นนั่นแหละจ้ะอยู่บ้านอยู่บ้านก็ของก็สิเซาเนิ่นแล้วพอช่วงเที่ยงนั่นก็ตกแห้งว่าซั่น
โอ้
จ้ะ
มือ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 อื่นไปทำบุญเขาสร้างบ่
ยาเขาซากเลยพ่อมื้ออื่นตะเช้าพู้นแล้วค่ะ
ที่ที่ไปบ้านอยู่มืออื่นน่ะ
เออค่ะสิเข้าในบ้านติคะ
แม่นอยู่ครับ
เออได้ได้ค่ะพ่อคะ
มือบุญเขาสร้างครับ
อ่าจ้าจ้าพ่อ เอาโค้งสุดท้ายพ่อจังค่อยสิเน้นให้ว่าติพ่อ
ครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอให้ เอฟซีโชคดีทุกคนนะครับเด้อ
จ้าขอบคุณพ่อหลายๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อคะโชคดีค่ะ
ครับ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากพ่อชัยภูมินะคะพี่น้องคะแนวทางอของพ่อชัยภูมิมื้อนี้ค่ะมีสาม สาม หกนะคะสาม สาม หก สาม สาม เจ็ด สาม หก หก สาม หก เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก หนึ่ง หก สองค่ะลางค่ะพี่น้องคะลางสอง แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้ากับศูนย์ ห้า นะคะมื้อนี้พอเราบ่ทันได้วงกลมบ่ทันได้เน้นตัวใดให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาสำหรับแนวทางของพ่อชัยภูมิงวดที่ผ่านมานี่พ่อเราบอกสาม หนึ่ง บอกบนนะคะพี่น้องแต่ว่ามาเป็นลางนะคะพี่น้องคะ อ่าแต่ว่ามื้อนี้ก็ติดตามคือเก่าเนาะสำหรับแนวทางของพ่อชัยภูมินะคะพี่น้องคะเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ นะคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพ่อชัยภูมินะคะอย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อชัยภูมิค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะตั้งเบอร์ทั้งมวลมื้อนี้ของพ่อชัยภูมิมีเพียงซ้ำนี้พาพี่น้องอ่าอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะอ่าเดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยสิติดตามให้นะคะพี่น้องคะสำหรับอ่ารัฐบาลไทยนะคะแล้วก็ คำโค้งนะคะแอร์ก็สิติดตามให้ทุกอาจารย์เด้อพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าสิได้รู้ว่าพ่อพี่น้องกำลังถามแนวทางของอาจารย์ท่านใดอยู่นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะเป็นโค้งแรกของพ่อชัยภูมิเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งอีกโค้ง สองหรืออ่าหรือว่าโค้งสุดท้ายนะคะว่าพ่อชัยภูมิเราสิเน้นตัวใดให้เพราะว่ามื้อนี้พ่อเราบ่ทันได้เน้นเราบ่ทันได้เน้นตัวใดให้เลยนะคะพี่น้องคะให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะถ้ามักถ้าชอบหรือว่าแนวทางของพ่อชัยภูมิไปตรงกันกับที่พ่อแม่พี่น้องมักเนาะหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องผู้ละใบสองใบหาเทียมมีโชคไปน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาทั้งหมดทั้งมวลแนวทางอ่ามีเพียงสำนีเนาะทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะใส่วิจารณญาณก่อนที่สิลงทุน นะคะพี่น้องคะใส่วิจารณญาณก่อนที่สิลงทุนนะคะพี่น้องคะ พี่น้องฮ้อนฮ้อนดิบัดนี้แดดกะฮุบเขาฮุบออกอยู่ดิพี่น้องตากผ้าซักผ้าดิพี่น้องแล่นเขาแล่นออกอยู่เฉพาะได้ลงคลิปสาพี่น้องอ่าแล่นเขาแล่นออกอยู่พี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของพ่อชัยภูมิทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้พี่น้องค่ะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาไปพอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี